วันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกา นายสมศรีหลงชิน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแรด จินดาวิทยาคาร ได้เรียนเชิญนายนพดลสิริโชติ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เป็นประธานพิธีวางศิลาฤกษ์ ยกเสาเอกเสาโท โดมเพื่อน้อง แปดสิบสี่ ปี โรงเรียนบ้านดอนแรด จินดาวิทยาคาร ผู้ร่วมงานในพิธีครั้งนี้ ผู้บริหารและคณะครู เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรีสาม ผู้นำชุมชน พี่น้องประชาชน ผู้นำจากหน่วยงานทุกภาคส่วน ซึ่งบรรยากาศและกิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความราบรื่นดีงาม
ค่ำคืนนี้มีจันทร์สวยส่องสกาวเมฆขาวพราวเรียงรายเห็นดาวเกลื่อนท้องนาผานาใจหายคนรักใครและไม่หมายชื่อ ค่ำคืนนี้ไม่มีแม้แต่เงาเธอที่เพลอกายเฝ้ายืนไรคนเกี่ยวก้อยแสนเศร้า สุดฟื้นทนเฝ้ายืนกลืนน้ำตา